สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเปิดตู้เย็นนะคะ มีเพื่อนๆขอดูตู้เย็นของแหม่มนะคะ ก็จะเปิดให้ดู ก็วิธีจัดเก็บเก็บยังไงนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ก็มี เคล็ดลับดีๆมาบอกต่อนะคะ ก็ นี่ค่ะ วิธีแยกประเภทของตู้เย็นนะคะ ก็คือ โซนแรกนะคะ โซนแรกคือของที่มีอายุเกิน 1 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ เราสามารถเก็บได้เกิน 1 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ก็จะเก็บไว้โซนข้างบนนะคะ พอโซนที่2นะคะ โซนที่2นี่ก็คือ ของที่หมดอายุไวนะคะ ประมาณว่าเราจะกินไม่เกิน 2 วันนะคะ ไม่เกิน 2 วันนะคะ ก็จะเก็บแยกไว้ชั้นนี้นะคะ ส่วนชั้นล่างนี่นะก็คือว่าเราจะทานให้หมดภายในวันเดียวนะคะ ก็จะแบ่งเป็น3โซน 1 วัน 2 วัน แล้วก็ 1 อาทิตย์ขึ้นไป ก็จะแบ่งง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็จะหาง่าย นี่ค่ะ ถ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเราก็สามารถเนี่ยค่ะ ซื้อที่ดึงแบบนี้จากร้าน100 เยนนะคะ หรือว่า ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้อันนี้นะคะ คั่นไว้กันตกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จะวางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ หาง่าย ถ้าเพื่อนวางเป็นแบนๆแล้วทับๆกันนะคะ จะทำให้เรามองไม่เห็นแล้วก็ลืมนะคะ ว่าเราอะซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ให้วางแนวตั้งแบบนี้ หรือถ้าเพื่อนที่มีตู้เย็นที่ใหญ่มากๆค่ะ เอาที่คั่นหนังสือนะคะ มาวางก็ได้ แล้วเราจะได้เรียงเป็นแพ็คแพ็คแพ็คแบบนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ วิธีจัดตู้เย็นแบบง่ายๆค่ะ พวกนี้นะคะ พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำนะคะ เราก็จะจัดเรียงตามวันหมดอายุนะคะ อันไหนก่อนอันไหนหลังแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นพวกขวดเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็หากระบอกหรือบล็อกอะไรมาใส่ก็ได้ค่ะ เขาจะได้หยิบใช้ง่ายนะคะ จัดเป็นระเบียบค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็วิธีจัดตู้เย็นแบบง่ายๆนะคะ แบ่งเป็น3โซน 1 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ 2 วันขึ้นไปนะคะ แล้วก็ 1 วันนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ไปเล่นกับโนอากันนะคะ คลิกที่สี่เหลี่ยมเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเจอคลิปของโนอานะคะ แล้วต่อไปนี้นะคะ ช่วงพากินพาเที่ยวนะคะ ก็จะย้ายไปช anel ใหม่นะคะ ชื่อช anel นี้เลยนะคะ ก็เป็นชื่อโนอา Channel ค่ะ แล้วก็จะมีรีวิวของเล่น รีวิวของกินนะคะ ก็พากันมาสนุกกันทั้งครอบครัวเลย มีพี่แว่นด้วย พี่จีด้วย โนอาด้วย แล้วก็ตัวแหม่มเองด้วยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ